โง่โง่โง่
ฉันละสงสารน้องสะใภ้ฉันจริงๆ
คุณพี่เป็นบ้าเลยเนี่ย
แต่ว่าฉันคิดถึงคุณนี่คะ
ฉันจะโทรเรียกตำรวจลากคอแกออกไป
ฟังเสียงที่ผมอัดไว้หน่อยนะครับ
ฮะสินสอดพริกร้อยเม็ดนี่คุณบ้าไปแล้วหรือเปล่าคุณอย่ามาล้อเล่นกับฉันนะฉันไม่ชอบ
งั้นผมขอถามหน่อยครับว่าคุณเนี่ยรักผมบ้างไหม
นี่แล้วคุณมาถามอะไรฉันตอนนี้ถ้าฉันไม่รักคุณเนี่ยฉันจะแต่งงานกับคุณไหม
ไม่ร้องนะคะ
คุณไปเอาเด็กคนนี้มาในงานแต่งของเราได้ไงอะ
เด็กคนนี้เป็นลูกชายของผมครับเขาชื่อว่านิชิน
อะไรนะลูกชายของคุณงั้นเหรอคุณมีลูกแต่เมื่อไหร่ไม่เห็นบอกฉันเลย
ก่อนที่ผมจะเจอคุณผมได้คบกับผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วเมื่อวันก่อนเขาเอาเด็กคนนี้มาให้ผมครับ
ฉันไม่สนใจหรอกนะคะว่าอดีตของคุณเนี่ยจะผ่านอะไรมาหรือว่าเจออะไรมาบ้างแต่ว่าฉันเนี่ยไม่ชอบเด็กเวลาเด็กฉี่หรือว่ากินข้าวเนี่ยเดี๋ยวก็นั่นนู่นนี่เอออีกน่ารำคาญฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ
ดา แต่เด็กที่คุณพูดถึงอยู่เนี่ยเขาเป็นลูกชายของผมนะครับ
เป็นลูกชายของคุณแต่ถึงยังไงเนี่ยฉันก็ไม่มีวันเลี้ยงเด็กคนนี้แน่นอนคุณจะจ้างใครมาเลี้ยงเนี่ยมันก็แล้วแต่คุณแล้วกันนะฉันคนหนึ่งแหละที่ไม่เอาด้วยอ่ะ
ผมก็ไม่ยอมให้คนอื่นมายุ่งกับลูกของผมเหมือนกันครับ
ขอโทษนะคะคุณผู้หญิง บ้าแกตาบอดหรือไงฮะไม่เห็นเหรอเสื้อผ้าของฉันได้เปียกไปหมดแล้ว
ขอโทษนะคะคือฉันสะดุดขาตัวเองค่ะขอโทษค่ะ
โง่ฉันให้เวลาแกห้านาทีรีบไสหัวไปจากที่นี่ซะไปสิ
ดา คุณพูดดีๆกับเขาก็ได้นี่
หุบปากฉันให้เวลาคุณห้านาทีเหมือนกันรีบจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันไม่เซ็นสัญญาร่วมกิจการกับคุณเด็ดขาด
หลิว คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ฉันมาแสดงความยินดีกับคุณนี่คะ
แต่คุณไม่ควรมาอยู่ที่นี่ตอนนี้นะครับ
แต่ว่าฉันคิดถึงคุณนี่คะฉันก็เลยมาหาคุณ
ผมว่าคุณกลับไปก่อนดีกว่านะครับก่อนที่พี่พงษ์เขาจะมาเจอคุณแล้วก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ ลูกชายของคุณเนี่ยน่ารักจังเลยนะคะ
คือว่าผมเพิ่งฝึกเลี้ยงลูกนะครับก็เลยไม่ค่อยชินเท่าไหร่
ค่ะคุณไม่ต้องบอกหรอกค่ะแค่ฉันดูก็รู้แล้ว
หลิวครับผมว่าคุณควรกลับไปก่อนดีกว่านะครับ ผมสัญญานะครับถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนเราสองคนได้กลับมาอยู่ด้วยกันแน่นอนครับ
นี่ฉันไล่แกไปแล้วไม่ใช่เหรอทำไมแกไม่ไปอีกออกไปสิ
ดาคุณใจเย็นก่อนสินี่ไงเขากำลังจะไปอยู่นี่ไง
กำลังจะไปแล้วเมื่อไหร่จะไปสักทีล่ะถ้าแกไม่ไปเนี่ยฉันจะโทรเรียกตำรวจลากคอแกออกไปออกไปสิ
ค่ะฉันไปเดี๋ยวนี้ละค่ะขอโทษนะคะ
นี่มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้น
พี่พงษ์คะพร้อมเนี่ยอยู่ๆก็บอกว่ามีลูกชายแล้วแล้วอีกพนักงานคนนั้นนะคะราดน้ำใส่ดาค่ะดูสิวันนี้ทุกคนเนี่ยพังงานแต่งของดาหมดเลยอะ
ฉันละสงสารน้องสะใภ้ฉันจริงๆ ดาเธอมันไม่เหมาะที่จะเป็นเมียของพร้อมหรอก
นี่พวกพี่เป็นบ้าเลยเนี่ยทำแบบนี้กับดาได้ไงดูสิดาเปียกไปหมดแล้วนะพี่พงษ์ดูสิคะ
พวกเราอะรู้ความจริงหมดแล้วนะว่าเธออะคือใครแล้วก็เข้ามาหาพร้อมเพื่ออะไร
แล้วนี่คืออะไร
นายจะช่วยฉันเปิดโปงคนร้ายใช่ไหมหนุ่มน้อย ผมฝากนี้ชินไว้กับพนักงานแล้วนะครับ ผมฝากพี่ฟังเสียงที่ผมอัดไว้หน่อยนะครับ
พร้อม แกไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวพี่ดูแลให้เอง
ครับ
แต่งงานเสร็จฉันจะโอนธุรกิจของมันมาให้หมดเลยพวกมันโง่จะตายตามดาไม่ทันหรอกค่ะอีกไม่นานทุกอย่างก็จะเป็นของเรา
พี่พงษ์ มาฟังนี่หน่อยสิ
แต่งงานเสร็จฉันจะโอนธุรกิจของมันมาให้หมดเลยพวกมันโง่จะตายตามดาไม่ทันหรอกค่ะอีกไม่นานทุกอย่างก็จะเป็นของเรา
พี่ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้
ใช่ครับไปเราไปกันเถอะ
ไป
โง่โง่โง่กว่าจะรู้ความจริงเนี่ยมันก็เกือบสายไปละฉันหลอกเงินพวกแกทุกคนเนี่ยไปไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ <laughs>
นี่คุณหุบปากเดี๋ยวนี้นะถ้าคุณไม่หุบปากแล้วก็ผมจะโทรแจ้งตำรวจให้มาจับคุณเดี๋ยวนี้แหละ
ทำไมอยากได้คนรับใช้เนี่ยเป็นเมียจนตัวสั่นเลยสิท่าเอาเลยสิเอามันไปเป็นเมียเลยนะเอาไปเลยเอาเลยสิเอาสิ
ผมก็ต้องขอบคุณพวกพี่สองคนมากเลยนะครับที่ช่วยผมไว้
พี่ต่างหากที่ต้องขอโทษแกที่บังคับให้แกแต่งงานกับคนไม่ดี ยกโทษให้พี่ด้วยนะที่พี่เห็นธุรกิจสำคัญกว่าจิตใจของแก
เออพี่พงษ์ครับคนนั้นไงครับผู้หญิงที่พร้อมชอบอะครับ
ผู้หญิงคนนั้นเขาชื่อหลิวครับ แล้วผมก็รักเขามาก
หลิวมานี่หน่อยสิ
ค่ะ
ยกโทษให้พี่ด้วยนะ ที่พี่คอยขัดขวางความรักของพวกแกสองคน พี่สัญญา ต่อไปเนี้ยพี่จะไม่ขัดขวางพวกแกสองคนแล้ว สู้ๆนะพร้อม
ขอบคุณนะครับพี่ แต่งงานกับผมนะครับ
ค่ะ